สวัสดีค่ะ เจ เค โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินเช่นเคยเลยนะคะ หลังนี้นะคะราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ เป็นบ้านที่เจ้าของขายเองเลยนะคะ สามารถคุยโดยตรงกันได้ตนด้วยเจ้าของกับผู้ขายผู้ซื้อนะคะ ก็คือคุยกันได้โดยตรงเลยนั่นเองค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านธงหลวง ตำบลกองควาย อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่หลังมุมนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ มีโรงจอดรถ มีห้องครัวต่อเติมให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมอยู่อาศัยได้เลยนะคะ ทำเลดี สามารถซื้อไว้อยู่เองก็ได้ หรือปล่อยเช่าก็ได้เช่นกันค่ะ สภาพแวดล้อมดีค่ะ เพื่อนบ้านน่ารักนะคะ บรรยากาศกลางคืนก็ไม่ไม่มีเสียงดังรบกวนกันนะคะ อยู่กันอย่างเงียบสงบนะคะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท สนใจเจรจาต่อรองคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงแปลงจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้ เจ เค โน ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ